ในปี สองพันยี่สิบหก โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธ และหนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือ Gabriel Missile หรือขีปนาวุธแกเบรียนซึ่งประเทศไทยเองก็ได้มีการเปิดเผยความเคลื่อนไหวใหม่ๆเกี่ยวกับการนำเข้าระบบอาวุธชนิดนี้มาเสริมสร้างศักยภาพกองทัพเรือไทย Gabriel Missile ถือเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่พัฒนาโดยอิสราเอล และเป็นที่ยอมรับในระดับโลกในด้านความแม่นยำ เทคโนโลยีเรดาร์ล้ำสมัยและการป้องกันการรบกวนสัญญาณซึ่งสามารถสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ให้กับประเทศที่ครอบครอง ขีปนาวุธกาเบรียลเริ่มต้นการพัฒนาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น โดยอิสราเอลได้สร้างขึ้นเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางทะเล ปัจจุบันได้พัฒนาเข้าสู่รุ่นใหม่ล่าสุดกาเบรียลวีที่มีสมรรถนะสูงมากมีระยะยิงกว่า สองร้อย กิโลเมตร ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน จุดเด่นที่สำคัญคือระบบการนำวิถีที่สามารถปรับตัวได้อัตโนมัติ มีการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ และการออกแบบเพื่อต้านการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับประเทศไทยการมี Gabriel Missile ในปี สองพันยี่สิบหก นับว่าเป็นก้าวสำคัญขององค์การยกระดับกองทัพเรือไทย เนื่องจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งในด้านความมั่นคงทางทะเลการปกป้องเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ และการรักษาผลประโยชน์ทางทะเล Gabriel Missile จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการป้องปรามศัตรู สิ่งที่น่าสนใจคือ Gabriel Missile ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธที่ยิงจากเรือรบเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งบนแท่นยิงชายฝั่ง หรือแม้กระทั่งบนเครื่องบินลาดตระเวนบางรุ่นได้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง ยกตัวอย่างเช่นหากติดตั้งบนเรือฟริเกตหรือคอร์เวตของกองทัพเรือไทย ก็จะช่วยให้เรือเหล่านั้นมีพลังโจมตีไกลกว่าที่เคย และสามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันท่วงที ในด้านยุทธศาสตร์ Gabriel Missile มีความเร็วสูงถึงแมค ศูนย์จุดเก้า ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วใต้เสียงที่เสถียร ช่วยให้สามารถบินต่ำเหนือผิวน้ำ Sea Skimming เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบ Terminal Guidance ที่สามารถเลือกเป้าหมายได้แม่นยำ แม้จะมีการปล่อยเป้าลวงหรือใช้ระบบป้องกันตนเองก็ตาม คุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้กาเบรียลกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่น่าเกรงขาม เมื่อพูดถึงปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยกำลังเดินหน้าปรับปรุงกองทัพเรือด้วยการจัดหาอาวุธที่มีมาตรฐานสากล Gabriel Missile จะเข้ามาเสริมการทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ และเรือรบรุ่นใหม่ที่ไทยกำลังจัดหามา การมีขีปนาวุธนี้จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของไทยให้ใกล้เคียงกับประเทศชั้นนำในภูมิภาค และยังสร้างความสมดุลทางอำนาจในทะเลอันดามันและอ่าวไทย อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ด้านกลาโหมระหว่างไทยกับอิสราเอลที่มีมาอย่างยาวนาน การที่ไทยเลือกนำเข้าขีปนาวุธกาเบรียลแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของอิสราเอล รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้และการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่จะตามมา การถ่ายทอดเทคโนโลยีในระดับหนึ่งก็อาจเกิดขึ้น ทำให้ไทยไม่เพียงแค่ซื้ออาวุธแต่ยังได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านการป้องกันประเทศไปพร้อมกัน ถ้ามองในมิติการป้องปรามการมี Gabriel Missile จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพไทยว่า หากเกิดความขัดแย้งในทะเลขีปนาวุธเหล่านี้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันทีโดยไม่เสียเปรียบ อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันเชิงจิตวิทยา เพราะการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งมีระบบอาวุธทันสมัย ก็เพียงพอที่จะทำให้คู่แข่งลังเลก่อนคิดจะเปิดฉากโจมตี ในปี สองพันยี่สิบหก Gabriel Missile ยังมีบทบาทสำคัญในพานกิจการรักษาสันติภาพและการลาดตระเวนทางทะเล การป้องกันโจรสลัดหรือการควบคุมเขตน่านน้ำที่อ่อนไหว ขีปนาวุธชนิดนี้ไม่เพียงแต่มีไว้เพื่อสงคราม แต่ยังช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจในภูมิภาค เพราะเมื่อเส้นทางเดินเรือมีความปลอดภัย การค้าระหว่างประเทศก็จะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น สิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองคือความเป็นไปได้ในการติดตั้ง Gabriel Missile บนเรือฟริเกตรุ่นใหม่ที่ไทยกำลังต่อในประเทศ รวมถึงเรือดำน้ำที่ไทยมีแผนจะจัดหามาในอนาคต แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถปรับใช้กับเรือดำน้ำได้เต็มรูปแบบหรือไม่ แต่ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจหากไทยสามารถผสมผสานอาวุธหลากหลายชนิดเข้าด้วยกัน จะทำให้กองทัพมีความแข็งแกร่งในทุกมิติ นอกจากด้านยุทธศาสตร์แล้ว Gabriel Missile ยังแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจของไทยในการลงทุนด้านการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่หลายประเทศยังคงพึ่งพาเทคโนโลยีเก่า ไทยกลับเลือกก้าวไปข้างหน้าด้วยการนำเข้าขีปนาวุธที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากสนามรบจริง การเลือกนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับกองทัพให้ทันสมัย และพร้อมเผชิญความท้าทายใหม่ๆ หลายสื่อระหว่างประเทศต่างยกให้การมี Gabriel Missile ของไทยเป็น game changer ในภูมิภาคเพราะไม่เพียงแต่เพิ่มพลังโจมตีทางทะเลเท่านั้น แต่ยังทำให้ไทยสามารถปกป้องผลประโยชน์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะทางทะเลได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรวมเข้ากับกำลังเรือดำน้ำ เรือฟริเกตและเครื่องบินขับไล่ใหม่ๆไทยจะมีระบบป้องกันแบบผสมผสานที่ครบวงจร ดังนั้นการมาถึงของ Gabriel Missile Thailand สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงข่าวสารเกี่ยวกับการจัดหาอาวุธเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพไทย ยุคที่ประเทศไทยสามารถยืนหยัดในภูมิภาคด้วยความมั่นใจ และพร้อมปกป้องอธิปไตยทางทะเลด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในท้ายที่สุด Gabriel Missile คือมากกว่าขีปนาวุธแต่มันคือคำตอบขององค์การป้องกันประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยจะได้พิสูจน์ว่ากำลังเข้าสู่เส้นทางแห่งการพัฒนากองทัพที่มั่นคงและก้าวทันโลก